วันนี้อากาศเย็นนะคะ มาที่ MK สุกี้ค่ะ วันนี้เรามาลองแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ราคาหัวละ 440 น้ำเก๊กฮวยรวมอยู่ในนั้นแล้วนะคะ สุกี้ของเราก็เดือดพร้อมทานแล้วค่ะ น้ำจิ้มของเราก็พร้อมแบบมากๆนะคะ พริกกระเทียมจัดเต็มไปเลยค่ะ บะหมี่หยกก็มาค่ะ ติ่มซำนะคะ เราสั่งเป็นขนมจีบกุ้งนะคะ เมื่อมีลูกชิ้นแล้วผักพร้อมแล้วนะคะ เนื้อสัตว์ก็มาค่ะ สามชั้นสไลด์ค่ะ ดูดิคะ หมูน่ากินไหมคะ แบบสุดยอดเลยค่ะ สไลด์บางๆนะคะ เนื้อแล้วก็แบบไขมันนะคะ พอดีพอดีสวยๆเลยค่ะ ลวกกับน้ำเดือดๆนะคะ กินคู่กับน้ำจิ้มของเขานะคะ หรือกินกับพอนสึแบบสุดยอดมากเลยค่ะ ส่วนตัวคิดว่าเมนูบุฟเฟ่ต์นะคะ แบบของน้อยกว่าแบบที่เราสั่งเป็นจานๆนะคะ พวกเกี๊ยวกุ้งที่เราชอบกุ้งสดอย่างเงี้ยก็ไม่มีนะคะ แต่เหมาะสำหรับคนกินเยอะๆเลยค่ะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ กินแบบอิ่มสุดๆค่ะ จะบอกว่าแบบสามชั้นสไลด์คือดีแบบสุดๆเลยค่ะ ลองมาลองกันนะคะ มาตรฐาน MK เขาแบบรสชาติเขาให้ที่ 1 อยู่แล้วค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ขนมหวานเขานะคะ วันนี้เราสั่งมาเป็นหวานเย็นถั่วแดงนะคะ ท็อปด้วยไอติมค่ะ โอ้โห ฟินไปเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆมาลองนะคะ เยี่ยมค่ะ